มันทำคนอื่นเสียความรู้สึกไปด้วย
ครับคุณยายสวัสดีนะครับพวกผมมาจากครอบครัวเดจี FC ของน้องกามินนะครับสายทานน้ำใจสู่บ้านผู้เปราะบาง ก็ขอให้คุณยายนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็อายุมั่นขวัญยืนครับ
ขอให้มีข้ามแก้วไหลมาทางเจ้าปรากฏทอดทีขอให้บุญนั่นตอบสนองเด้อค่ะ
สาธุคุณยายครับครับ
โอ้ยเมียท้องไทยเนาะ
ว่าไปใส่
เว้ยเดี๋ยว
ไฟใหม่นั่น
มันเป็นอย่าง
เออมันไปจูดหน้ามันเหรอมันเลยไปจูดอ่ะมันบ่เบิกไฟเด้อ
ผู้ใดมารับแทนก็ได้
ถ้ากันหมด
เพื่อนมารับแทน
ยอมค้างแล้วมั้งผมจะ
อ๋อ เดี๋ยวนะเคาะพัดลมก่อนพี่
พัดลม
ไฟไหม้ ไฟไหม้ครับ มาแจ้งพ่อผู้ใหญ่นะครับ
อ้าวที่ไหน
เดี๋ยวเราฟังก่อนนะครับว่าเกิดจากที่ไหน
ไม่แพงโซล่านะยาย
อ๋อไหม้แผงโซล่า อ๋อไหม้แผงโซล่า
แม่นเขาทั้งสองเขาทั้งสอง
ใช่ครับ ข้าวสองถุงไข่
นั่นชาตินั่นบ้างยุ่น
ไฟไหม้
เห็นรถเพิ่นน่ะ
ครับ มังกรลูก
อวยพรเพิ่นอวยพรดีแล้วเจ้าก็อวยพรเนี่ย
อ่า เด็กนิเทศมาเองนะครับ คุณยายครับ คุณยายครับพวกผมมาจากครอบครัวเดจี FC ของน้องกามินนะครับ สายทานน้ำใจสู่บ้านผู้เปราะบาง ก็ขอให้คุณยายนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อายุมั่นขวัญยืนนะครับ สู้ๆนะครับ ฝากคุณยายอวยพรให้กับพี่ๆเดจีหน่อยครับ
ว่าเป็นในเพิ่นเบิ่งอยู่ในไร่
เอา
เพิ่นอยู่ในไม่แห้ง
อายุดีมีแห้งให้โชคให้ร่ำให้รวยเด้อ
เออ
สาธุ
มาเรื่อยๆสาธุ
สาธุสาธุ
นี่ก็ได้ตัวใครเดี๋ยวสิบอกมีท้องแบ่งให้น้ำ
พ่อผู้ใหญ่เหลืออีกกี่หลังครับ
สองครับ
อ๋ออีกสองหลัง
ข้างนอกแล้วก็กลับได้เลย
โอเค ได้ครับพ่อผู้ใหญ่
ถนนไง
เดี๋ยวเราไปต่ออีกสองหลังนะครับสองหลัง เป็น13เป็น13ก็เหลืออีกสองหลัง
เดี๋ยวรับแจ้ง
คุณยายเมื่อกี้นี้ มาอาศัยเขาอยู่นะครับ ไม่มีบ้านมีที่อะไรเลย เดี๋ยวตอนสุดท้ายนะครับจะได้สัมภาษณ์พ่อผู้ใหญ่กับทางพ่อผู้ช่วยนะครับ เดี๋ยวถามพ่อผู้ช่วยก่อนก็ได้ครับ พ่อผู้ช่วยครับ พ่อผู้ช่วยครับ เมื่อกี้คุณยายที่มารับก่อนหน้านี้ท่านไม่มีบ้านใช่ไหมครับ
ครับ
มาอาศัยญาติอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ มาอาศัย ญาติอยู่ก็คือเป็นพี่น้องกันใช่ไหมครับ หรือว่าอะไร อ๋อคนรับที่รับคนแรกนะครับ ใช่ไหมครับ
แรกครับ
ไปในบ้านเนาะยังไง
บ่แม่นกับเพิ่นย้ายมาจากพุ่น
อ๋อย้ายมาจาก
บ้านที่อยู่หมู่ เก่า
อ๋อหมู่เก้า ก็เลยไม่มีที่อยู่ โดนไล่ที่ใช่ไหมครับ โอเค ครับก็ขอให้คุณยายสู้ๆนะครับพ่อผู้ช่วย
ครับ
พอดีย้ายสิม ย้ายสิมหลังที่ว่าเก่าๆนั่นล่ะ
เออหลังเก่าๆพอดีหลัง
เออพอดีเลย
โอเค
เก่าพอดี
ทางที่ถาม
แต่ว่าเรามีหน้าสองไรเรียกว่าเอา
ทางที่เขาย่างออกไปที่ถามหลังนั้น เอาเพิ่มหลังนั้นหลัง
อ๋อครับ
เอาขึ้นรถน้ำเด้อโม่จักเด้อ
โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับ กับทาง ผู้นำของบ้านบางผือนะครับ ตำบลขามป้อมอำเภอแควน้อย
อ๋อข้ามอีกใช่ไหม อันนี้หมดแล้วเนาะ
ใช่ครับและอีกสองหลังคาครับพี่หมอ
อืม
ครับผม
พอดีละมองเขาจอด
หมู่บ้านแต่ละจุดก็ไกลกันพอสมควรเนาะ ปลูกบ้านห่างๆกัน อย่างว่าน่าจะเป็นพื้นที่ทำนาแหละ ทำนาแล้วก็ เว้นที่นาก็อยู่ห่างๆห่างๆกัน อืม